ปฏิบัติการทางเวหา แผนล้ำลึกแยบยลความพินาศย่อยยับต้องอุบัติต่อศัตรู พิชิตสะพานทันวา ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ สิบห้า ถึงคราวเมื่อ บี ห้าสิบสอง ฝูงบินซีซ่าต้องเข้าปฏิบัติการซ้ำเป็นหนสองต่อเป้าหมายเดิม บทเรียนแห่งการสูญเสียจากปฏิบัติการครั้งแรกยังตรึงตราอยู่ในความรู้สึก ซีซ่าหมายเลขสองรับหน้าที่ผู้บังคับฝูงแทนผู้บังคับฝูงคนเดิมที่ต้องตกเป็นเหยื่อสังเวยแซมสองจรวดต่อสู้อากาศยานระยะไกลไปแล้วโดยอัตโนมัติ ทำหน้าที่นำร่องเข้าสู่เป้าหมายเป็นเครื่องแรกเหลือเวลาช่วงสุดท้ายห้านาทีก่อนถึงตำแหน่งปรับตรวจขบวนบิน นักบินผู้ช่วยเช็ควิทยุถึงทุกเครื่องเรียงตามลำดับเหมือนรายการปฏิบัติครั้งแรกทุกประการแต่ละเครื่องหลังจากแจ้งรายการ flight plan ถึงผู้บังคับฝูงแล้วเริ่มตรวจสอบระบบต่างๆของตัวเองเก็บความพร้อมนั้นไว้รอเวลาลงมือปฏิบัติการ ท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดความเป็นความตายกำลังรอรับมืออยู่ณระยะเวลาบินเพียงสามนาทีข้างหน้าหน่วยปฏิบัติการทางอากาศซีซ่ายังมีเวลามีอารมณ์สร้างความคื้นเครงหาเรื่องมาโจ๊กมาหัวเราะกันได้ ซีซ่า six เรียกซีซ่า two ซีซ่า two ตอบมีอะไรว่าไหมหนูตอนนี้หัวขบวนถึงพิกัดซีซ่า one หรือยังยังแต่ใกล้เข้าไปมากแล้วกลุ่มควันลูกไฟพอมีให้เห็นไหมมีมีมากด้วยไฟไหม้ลามกินเนื้อที่กว้างขึ้นกว่าเดิมเท่าตัวซีซ่า two ไม่ลองวิทยุลงไปหน่อยเหรออาจมีบางคนกำลังรอการช่วยเหลืออยู่ก็ได้ good idea โอเคเห็นด้วยมึงลองได้เลยเฮ้ยเรื่องนี้เป็นหน้าที่ผู้บังคับฝูงโดยเฉพาะคนอื่นไม่มีสิทธิ์แต่ผู้บังคับฝูงมีสิทธิ์ออกคำสั่งงั้นสั่งไอ้ Fighter Five มันอยู่ข้างหน้าผมสามไมล์นู่นไม่ดีไปสั่งคนอื่นเขาเดี๋ยวคิวตรวจเช็ควิทยุตามวงรอบเสียมึงอะหมายเลขสุดท้ายไม่ต้องขวางคิวใครเพราะฉะนั้นมึงจัดการเลยโอเคผมว่าเราผ่านเรื่องนี้ไปก่อนดีกว่าแล้วจะว่าเรื่องอะไรต่อแซมสองกับมิกยี่สิบเอ็ดเกียร์เลมนั่นไงแซมสองปล่อยเป็นเรื่องของพระเจ้าส่วนมิกยี่สิบเอ็ดเกียร์เลมวอซอรับมือได้ทั้งๆที่น้ำมันเชื้อเพลิงเหลือบินจำกัดอย่างนั้นเหรอจำกัดที่ว่ายังเหลือเฟือสำหรับการบินกลับฐานไม่ใช่เหรอหมายความว่าวอซอจะทำการบินเฉยๆสูดโอโซนชมวิวบนชั้นบรรยากาศ สามหมื่นห้าพัน ฟุตแต่เพียงอย่างเดียวแล้วถ้ามิกชาร์จมาล่ะก็คงไม่มีปัญหาการตั้งรับไม่จำเป็นต้องใช้พลังเชื้อเพลิงอะไรมากมายเหมือนการรุกนี่หว่าใครกำหนดได้ว่าภารกิจงวดนี้มีแต่ตั้งรับไม่มีรุกมิกเป็นคนกำหนดเราคอยจับตาดูท่าทีมันห่างๆก็ได้ผมกลัวงานนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะสิอีกนาทีเดียวรู้เรื่องโอเค standby นักบิน Big Bomber หมายเลขสองที่ทำหน้าที่ผู้บังคับฝูงหัวเราะหึ่ๆในลำคอไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องโจ๊กๆของลูกฝูงหมายเลขสุดท้ายมากนักขณะถามตอบพะวงถึงแต่เรื่องเดิมพันว่าระหว่างตนกับ bomber หมายเลขสามใครจะเป็นคนตีแจ็คพอตแตกได้รับเครื่องบรรณาการจากหน่วยป้องกันภัยทางอากาศจัดส่งแซมสองไกด์ไลน์หรืออาวุธชนิดอื่นขึ้นมาให้ ระงับวิทยุไปแล้วระหว่างรอรายงานผลการทำงานของคอมพิวเตอร์จากพนักงานประจำเครื่องเหลือบสายตามองตัวเลขดิจิตอลอ่านเวลาก่อนเวลาจุดปลดระเบิดทำเสียงพึมพำเบาๆแบบไม่ได้ตั้งใจ แปดสิบสี่ วินาที โคไพลอตขณะทำการตรวจสอบตำแหน่งวางตัวของวอซอหมายเลขหนึ่งจากจอเรดาร์ต้องละสายตาไปมองตัวเลขดิจิตอลบางแล้วหันหน้ามาสบตาพร้อมส่งยิ้มจืดๆให้นักบินที่หนึ่งผู้ร่วมชะตากรรมอ่านความหมายในยิ้มนั้นไม่ออกเดาไม่ถูกว่าในใจของคนยิ้มพะวงเรื่องอะไรบ้างเห็นว่ายังมีเวลาก่อนการตรวจสอบขั้นสุดท้ายเลยถือโอกาสถาม คุณกังวลเรื่องอะไรเดิมพันหรือว่ามียี่สิบเอ็ดเกเรม นักบินที่สองเปิดยิ้มกว้างละสายตากลับมามองตรวจเกจวัดระดับแนวทิศเปรียบเทียบกับแนวทิศจริงของแนวลำแม่น้ำท่วงท่าไม่บอกสักนิดว่าเจตนาตรวจระบบการทำงานสักครู่จึงตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงฟังทะแม่งทะแม่ง ไม่มีอะไรขอจริงเถอะแต่ท่าทางคุณมันฟ้องไม่รู้ผมคิดว่าทุกอย่างในตัวผมปกตินะโอเคอย่าจริงจังกับมันมากนั่นเลยบางทีบางทีพระเจ้าเท่านั้นแหละที่รู้จักเรามากกว่าเรารู้จักตัวเองใช่ครับผมเห็นด้วย ทั้งสองนักบินต่างเงียบเสียงตัวเองในเฮลเมตลงไปโดยไม่มีการบอกกล่าวหรือออกความเห็นเพิ่มเติมทั้งๆที่ในใจมีแต่ความว้าวุ่นสับสนมองเกจวัดระยะสูงอ่านตัวเลข สามหมื่นห้าพัน ฟุตเราก้มมองลงต่ำกวาดสายตาซ้ายขวาไปมาต่อภาพพื้นภูมิประเทศระหว่างจุดซากบิ๊กบอมเบอร์หมายเลขหนึ่งกับจุดพิกัดที่แบ็กเลย์ตรวจพบสัญญาณคลื่นเรดาร์ซึ่งคาดการณ์ว่าเป็นเรดาร์ควบคุมการยิงของอาวุธปตอนักบินที่หนึ่งตรวจสอบระบบการควบคุมการบินเข้าสู่เป้าหมายอัตโนมัติเราเอนตัวดันพนักพิงเก้าอี้ละสายตากลับขึ้นมองท้องฟ้าเบื้องหน้าก่อนเปรยด้วยเสียงเบาๆผมสงสัยจุดที่แบ็กเลย์แจ้งข่าว นักบินผู้ช่วยยังจ้องสายตามองตัวเลขดิจิตอลขณะเดินถอยหลังเข้าหาเลขศูนย์เวลาปลดระเบิดโดยเครื่องควบคุมคอมพิวเตอร์ถามย้อนโดยไม่เหลียวหน้าไปมอง สงสัยข้อไหนคงไม่ใช่ที่ตั้งฐานยิงแซมสองเหตุผลจุดนี้มันใกล้กับจุดที่ซีซ่าวันถูกยิงมากแล้วมันเกี่ยวกับตรงไหนผิดหลักการวางอาวุธระยะเคียงน้อยกว่าระยะยิงหวังผลของแซมสองแต่เรดาร์นั่นหมายถึงฐานยิงใช่แต่ไม่ใช่ฐานยิงแซมงั้นมันควรเป็นอาวุธชนิดไหนน่าจะเป็นปตอแปดสิบห้า caliber ลากจูงควบคุมการยิงด้วยเรดาร์ โคไพลอตเหลียวหน้ามาสบตานักบินที่หนึ่งแล้วกลับเหลือบไปมองภูมิประเทศบริเวณพิกัดตามข่าวแบ็กเลย์จ้องเขม็งยังจุดบนยอดเนินเตี้ยๆสิบสองไมล์ตะวันออกสะพานทันวาแล้วแลเลยไปทางใต้สิบห้าไมล์คำนวณระยะด้วยสายตาจากประสบการณ์แล้วเกิดความรู้สึกเห็นด้วย มีทางมีทางมีทางเป็นไปได้มากเลยค่อนข้างแน่นอน นักบินที่หนึ่งตีหน้าตายก็มองเวลาตัวเลขดิจิตอลนับถอยหลังมาถึงหกสิบแล้วเกิดอาการใจสั่นเลือดในกายฉีดแรงจนร้อนผ่าเผาไปทั้งร่างขึ้นมายังไม่รู้สาเหตุณตำแหน่งบินจุดนี้ซีซ่าหมายเลขหนึ่งเคยได้รับบทเรียนไปแล้วแต่ตัวเองยังสามารถบินผ่านไปได้โดยไม่มีเหตุการณ์ร้ายชวนสยองขวัญใดๆเกิดขึ้น ความคิดหนึ่งเชื่อว่าคาดการณ์เรื่องอาวุธปตอแปดสิบห้า caliber นั้นถูกต้องอาวุธที่มีระยะยิงไกลมีขีดสมรรถนะไม่ถึง สามหมื่นห้าพัน ฟุตจำเป็นอย่างยิ่งต้องสงบการยิงกบดานซุกตัวอยู่แต่ในแหล่งกำบัง รอดูสถานการณ์ไปพลางๆกับอีกความคิดหนึ่งเชื่อว่าระบบการวางฐานยิงแซมสองมีการพิจารณาระยะห่างจากระยะยิงหวังผลเป็นหลักซึ่งต้องห่างกันพอสมควรอีกทั้งพื้นที่บริเวณนี้แซมสองถูกยิงไปแล้วต่อเป้าหมายซีซ่าหมายเลขหนึ่งครั้นถึงคราวซีซ่าหมายเลขสองเข้ามาอีกครั้งจึงเกิดเป็นช่องโหว่ไม่มีจรวดต่อสู้อีกจนกว่าจะทำการติดตั้งใหม่ หลบความคิดเรื่องอาวุธต่อต้านอากาศยานประเภทยิงจากพื้นสู่อากาศมาได้นักบินกลับหวนคิดถึงระบบอาวุธประเภทอากาศนั่นคือมิกยี่สิบเอ็ดฝูงล่าสุดจากสนามบินเกียเลมซึ่งไม่สามารถจำกัดทิศทางการเข้ามาของมันได้นักบินพยายามสอดส่ายสายตามองซ้ายมองขวาบนล่างตลอดห้วงอากาศด้านหน้าเพราะเกินความสามารถไม่พบสิ่งใดนอกจากเงาสะท้อนของ เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ที่กระทบแสงอาทิตย์ส่องมาให้เห็นในบางครั้งกำลังจะเอ่ยปากเรียกถามฝูงบินคุ้มกันพลันสายตาเหลือบมองตัวเลขดิจิตอลบนเกจวัดเวลาถอยหลังอันเดิมสิ่งสองอย่างอุบัติขึ้นพร้อมกันราวกับนัดหมาย ตัวเลขดิจิตอลบอกเวลา ยี่สิบเก้า วินาทีก่อนถึงจุดปลดระเบิดประกายไฟวาบใหญ่สีแดงส้มปะทุขึ้นจากพื้นดินเบื้องล่างโคไพลอตร้องตะโกนลั่นได้ยินชัดใน earphone ตลอดทั่วแนวขบวนบิน
แซมสอง guideline แซมสอง guideline
นักบินที่หนึ่งประจำซีซ่าบิ๊กบอมเบอร์นำร่องขยับตัวสองมือสองเท้าเกร็งแน่นอยู่กับคันบังคับเพ่งสายตามองจรวดพื้นสู่อากาศขณะเริ่มสตาร์ททะยานสู่เบื้องสูงอย่างใจจดใจจ่อพยายามระงับสติความตื่นเต้นทำอารมณ์ให้เยือกเย็นตัดความรู้สึกหวาดกลัวออกไปแล้วมองความตายเป็นของเล่นตอบคำแก่นักบินผู้ช่วยด้วยน้ำเสียงราบเรียบ
ใจเย็นเรามีเวลาเกือบครึ่งนาที
ป้อมบินยักษ์เอียงวูบลงทางขวาเครื่องยนต์ทั้งแปดถูกเร่งเพิ่มอัตราเร็วเสียงดังสนั่นแนวทิศบินเบี่ยงขวาเต็มที่พร้อมปักมุมดิ่งดำลงสามสิบห้าองศาแล้วออกคำสั่งให้นักบินผู้ช่วยปฏิบัติ
ตรวจระยะห่างตอนบินสวนทางกับมันด่วน
นักบินผู้ช่วยรับทราบคำสั่งและปรับจูนความเข้มของคลื่นเรดาร์หน้าเข้าหาตำแหน่งจรวดแซมสองขณะไต่ระดับขึ้นมาแม้พยายามทำใจเย็นแต่ก็อดมือไม้สั่นไม่ได้จนนักบินที่หนึ่งต้องล้ามือจากคันบังคับตบไหล่เบาๆเป็นเชิงเตือนสติ
โอเคหกร้อยห้าสิบหลาเราอยู่ขวามันอยู่ซ้ายระยะห่างจากมันถึงเราสิบเก้าวินาทีอัตราเร็ว หนึ่งจุดแปด มัคโอเครับรองกินเราไม่ได้
นักบินที่หนึ่งพยายามทำใจดีสู้เสือออกคำสั่งแก่นักบินผู้ช่วยด้วยเสียงกลั้วหัวเราะ
ยกเลิกระบบปลดระเบิดหยุดคอมพิวเตอร์ยกเลิกข้อมูล
นักบินที่สองรับทราบและสั่งการต่อผ่านระบบสื่อสารภายในนักบินที่หนึ่งจ้องมองเรดาร์หน้าพิจารณาสัญญาณคลื่นจรวดพร้อมกับคอยโยกคันบังคับดึงเครื่องพุ่งเข้าหาตรงๆเพื่อไม่ให้ระบบโฮมมิงจับศูนย์กลางความร้อนจากท้ายเครื่องยนต์ได้และแล้วก็ต้องใจหายวาบอุทานเสียงออกมาเหมือนคนละเมอ
พระเจ้าช่วยแซมสองเลี้ยวตาม
นักบินที่สองเห็นภาพสัญญาณด้วยตาตัวเองใจหายวาบละล่ำละลักถาม
เป็นไปได้ไงระบบ homing ถูกแล้วแซมสอง homing ด้วยเรดาร์หรือไม่ก็ด้วยเลเซอร์ไม่ใช่อินฟราเรดนำด้วยความร้อนอาจทั้งสองหรือสามอย่างมันเลี้ยวเข้าหาเส้นบินของเราเราหลบไม่พ้น
เสียงพูดแบบกลั้วหัวเราะของนักบินที่หนึ่งหายไปคล้ายเป็นเสียงแผ่วเบาบางช่วงของประโยคหายลึกลงไปในลำคอสมองและความคิดแทบยุติการทำงานลืมแม้กระทั่งการคำนวณระยะประมาณว่าห่างจาก บี ห้าสิบสอง ถึงแซมสองลูกนั้นเท่าไหร่ในมโนสำนึกมีแต่ภาพความตายประสาทสัมผัสส่วนที่หกคล้ายมองเห็นเพื่อนร่วมฝูงซีซ่าวันกำลังกวักมือร้องเรียกให้ไปหา ร่างพนักงานประจำเครื่องทั้งหกโชกอาบไปด้วยเลือดส่งเสียงโหยหวนครวญเพรียกดังก้องไปทั่วท้องฟ้าแต่ฟังไม่ชัดว่าคำเรียกเรียกว่าอย่างไรนักบินที่หนึ่งตกอยู่ในห้วงภวังค์ลึกตาค้างมองภาพวัตถุขนาดเขื่องกำลังพุ่งสวนขึ้นมาหานิ่งสองมือสองเท้าหยุดการ control บังคับทิศทางเครื่องราวกับไร้เรี่ยวแรงฉับพลันเสียงนักบินผู้ช่วยดังลั่น
Colonel ลุยสองด้านหลังแซมสองแซมสองเล่นงานในหมายเลขหก
นักบินที่หนึ่งไม่รับทราบใดๆเสียแล้วเมื่อระยะแล่นสู่เป้าหมายของจรวดแซมสองเหลือเพียงหนึ่งในสี่ของระยะทั้งหมด บี ห้าสิบสอง แม้ทำความเร็วขณะดำดิ่งลงได้มากกว่าบินระดับหรือไต่ขึ้นร่วมเท่าตัวเพราะน้ำหนักไร้แรงดึงดูดของโลกแต่ก็หาได้เร็วมากไปกว่าอัตราเร่งช่วงสุดท้ายของจรวดไม่สิ้นเสียงร้องของนักบินผู้ช่วยไม่ถึงเสี้ยวพริบตาความตายความพินาศที่วาดไว้ในใจก็บังเกิดขึ้น เสียงกึกก้องกัมปนาทแสงไฟวาบใหญ่เศษชิ้นส่วนขนาดมหึมากลุ่มควันสีดำทะมึนสาดสะพัดกระจัดกระจายทั่วท้องฟ้าอำนาจแรงอันมหาศาลทั้งจากตัวเครื่องและทั้งจากวัตถุระเบิดที่บรรทุกมาจนเต็มอัตราส่งให้สรรพสิ่งราคาหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐกลายเป็นสิ่งที่หาคุณค่าไม่ได้ในพริบตาเศษชิ้นส่วนประกอบเครื่องบินกับเศษชิ้นอวัยวะร่างกายมนุษย์ทั้งหกปะปนกันมีเปลวไฟก้อนใหญ่โตห่อหุ้มเปล่าเปลือยรอยระลิ้วค่อยๆย้อยโค้งลงต่ำตามทฤษฎีโน้มถ่วงหล่นถึงพื้นแล้วเงียบหายไปเป็นอนัตสัญญาณว่าวาระยามวิญญาณหลุดจากร่างมาถึงแล้วยังไม่มีหนทางแก้ไขหรือร้องเรียกต่อรอง